วันนี้มาดูพิธีส่งเคราะห์บ้านกันค่ะ พิธีกรรมนี้จะทำกันทุกๆปีในช่วงสงกรานต์ซึ่งตรงกับวันที่ 13 เมษายนของทุกปี หรือทางเหนือนะคะ นิยมเรียกว่าวันสังขารล่องค่ะ พิธีกรรมนี้จัดขึ้นที่หมู่บ้านยอดนะคะ ทุกครัวเรือนนะคะก็จะมีตะกร้าเสื้อผ้า ซึ่งในตะกร้าเสื้อผ้านี้ ก็จะมีเสื้อของทุกๆคนในครัวเรือนนะคะ พร้อมกับขันน้ำซึ่งในขันน้ำนี้ก็จะมี น้ำส้มปล่อย เทียน ดอกไม้ ใบหนาด ใบหนาม หากบางท่านไม่มีใบหนาดใบหนามนะคะ ก็จะใช้หญ้าคาแทนนะคะ และตรงนี้เรียกว่าซาฮอม ซึ่งทุกครัวเรือนที่มาร่วมนะคะ จะต้องเตรียมของหวานของเปรี้ยวของดิบ มะเดื่อเอามารวมกันอยู่ในนี้นะคะ และชาวบ้านก็จะมาร่วมกันประกอบพิธีสงเคราะห์นี้ค่ะ ส่วนมากก็จะมาทุกครัวเรือนนะคะ พอประกอบพิธีกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะนำตะกร้าเสื้อผ้าและน้ำส้มป่อยมาสาดตามบ้านนะคะ ทั้งบริเวณนอกบ้านและบริเวณในบ้านนะคะ รวมถึงสาดตามรถที่เราขับขี่ด้วยนะคะ เวลาที่สาดน้ำออกไปเนี่ยก็จะพูดแต่สิ่งดีๆสิ่งที่ต้องการนะคะ ในการสาดน้ำส้มป่อยนะคะ ไม่ใช่แค่สาดในบ้านในรถนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังสาดตัวบุคคลด้วยนะคะ